เอออยากได้ที่หาผลจังเลย Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่พอสักคลิปเลย Robux กันดีกว่าผมแนะนำโชโคสโตบริการเติม Robux rate หกอีกทั้งยังมีผลปีศาจและ game pass ที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ ที เอ็น ที Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและแมซิตี้ ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ ได้หูฟังจังเลยอ่ะ โอ้ต้นคลิปก็ไม่พอ นี่ก็ไม่พอ ไม่พอสักคลิปเลยอยากได้อ่ะทำไงดี ผมขอแนะนำ Chill Store ร้านเติม Robux rate สามถึง rate เจ็ดมีทั้งกลุ่มและแบบ pass ลิงก์ Discord และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้ผมเล่นเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า หัวขาวไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เกมที่มีชื่อว่า King Piece นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณน้อง เอ อาร์ ซี underscore God Q X Light ไม่ได้ Light ดิ God Q C ช่าง God Q X I L K E จบเลยจะอ่านว่า Light ก็ไม่ได้ Light มัน L I K E นี่มัน I L K E เออไม่เป็นไรข้ามไปโอเคครับ ก็ผมทำเกมนี้มาค่อนข้างหลายคลิปเลยนะครับ พี่ครับ เอาเงินที่สุ่มผลเนี่ย ไปซื้อผลมังกรดีกว่าไหมครับ พี่ครับ เอานู่น พี่ครับ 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 คือทุกคนพูดเกี่ยวกับผลปีศาจเยอะมากว่า พี่ครับ เอาเงินสุ่มไปซื้อผลมังกรดีกว่าไหมครับ ไม่ต้องหา เพราะว่าผมสุ่มเนี่ย หมดไปห้าสิบล้านได้แล้ว เกินแล้วมั้ง ตั้งแต่คลิปแรกอะไปดูเอาเองครับ ผมจำไม่ได้แล้ว ในโอกาสนี้ผมก็เลยได้ยืมรหัสของน้องเขามาดูว่า เออเนี่ย ผลมังกรนะ มีในช่องนี้แล้ว ในช่องเราไม่เคยมีผลที่เรียกว่าผลมังกรหรือผลไคโดเลย นี่คือคลิปแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะพูดเรื่องผลปีศาจผลมังกรเนี่ย ผมขอพูดเรื่องดาบก่อน เพราะว่าเกมนู้นอะไอเกมไม่ใช่เกมนู้น เกมนี้อะเกม King Piece ตั้งแต่ผมซื้อโยรุมา ผมไม่เคยใช้ดาบอื่นเลย แล้วพอดีว่าน้องคนนี้ เขามีดาบสามเล่ม มีมินิไคโดเมส triple คาตานะ และโยเออไม่ใช่โยรุอาบิเซนโต นี่เลย นี่ ผมขออนุญาตลองดาบหน่อย พี่ครับ พี่ครับทำไมไม่ลองนอกไลฟ์ครับ เอ้ย นอกคลิปครับ ทำไมอ่ะ ก็ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ไงก็เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกับผมเลยเพราะว่าผมไม่เคยใช้ครับผมใช้แต่โยรุโอเค เดี๋ยวรับ quest ไปให้น้องไปในตัว รับ quest ให้ไปในตัวเลยมา skill Z ปุ๊บ โอ้ยเหมือนใน Blox Fruits เลย skill X quake สั่นสะเทือนปุ๊บโอ้โหวงอย่างใหญ่ทำไมไม่โดนวะ เปิดฮาคิกัน ปั๊บโดนโอเคมา น้องเขาไม่มีฮาคิสังเกตใช่ไหมเออเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว ฮาคิราชันก็ไม่มีโอเค skill X นี่มันก็วงกว้างทำไมมันไม่ถึงไม่โดนวะเมื่อกี้ หรือว่ามันเอาเฉพาะในวงกลมวะ ลองดูลองดูลองดู ปุ๊บ ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ หลบ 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 โอเคเดี๋ยวลองใหม่ skill X โอเคครับต้องอยู่ในวงจริงๆด้วย โอเค โอ้จะตายจะตาย ฟันฟันฟันโอ้โหน้องเขา up stat ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูสิ ดาบสองพันสาม power foot สองพันห้า สองพันห้า defense โอเค เดี๋ยวลองอีกดาบ ลองมันมันไม่เรียกว่าดาบเนี่ยมันเรียกว่าอะไรวะค้อนเหรอ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยภาษาไทยเนี่ย กระบองตะบอง กระบองอะไร เออนั่นแหละช่างมันเถอะเรียกไงก็เป็นใต้คลิปเลยผมไปอ่านโอเคมาขอลองหน่อยผมไม่เคยใช้ skill Z โอ้ชาร์จอย่างเท่เลยว่ะ ป้าอุ้ยเท่เท่เท่ชาเท่ แต่โคตรเบาอ่ะ แต่มันชาร์จเท่ว่ะ นี่ดิ skill มันเท่ว่ะแต่มันชาร์จแบบเอ้ยไม่แต่มันแบบ กระบองอ่ะมันก็ไม่ค่อยเท่ตรงกระบองแต่ดูดิสีสวยมากอ่ะ นี่ ถ้าเอาเนี้ยแบบเป็นดาบสีม่วงอ่ะเท่กว่าเยอะ นี่ นี่เฮ้ยแต่เท่นะตัวลุมคือเท่เท่ยับเท่ โอเคเราไปบีเซนโตะเดี๋ยวมา ไอ้บ้าบีเซนโตะไปแล้ว triple คาตานะนะครับอ่ะรอ cooldown สักครู่ ทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วพี่ครับพี่ครับนี่มันคลิปรีวิวดาบเลยครับไม่ใช่ครับนี่คือ คลิปรีวิวไม่ใช่รีวิวหรอกก็แบบพูดเฉยๆว่าเออ เนี่ยช่องนี้มีผลมังกรทำคลิปแล้วนะเออประมาณนี้ นะครับพี่ครับแล้วพี่จะซื้อรหัสหลักไหมไม่ซื้อครับสุ่มต่อไปจนกว่าจะได้อะ โอเคเดี๋ยวขอลองสามดาบหน่อยผมไม่เคยใช้อ่ะ ก็เป็นวันโดซุซุย แล้วก็ อะไรนะวันโดซุซุย อะไรอีกดาบหนึ่งวะ อ๋อซังได โอ้ลืมชื่อดาบเฉยโอเคมาลอง skill หน่อย โอ้ skill Z เทอร์นาโด เยส ผมไม่เคยมีเลยอะผมไม่คิดจะเอาเลยเพราะว่าผมมีนั่นแล้วอะ ผมมีโยรุผมไม่คิดจะใช้เลยพวกเนี้ย หลบหลบ มาเด มาเดมาเด ตาย สวยงามครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องผลมังกรกันดีกว่า ผลมังกรผมไม่เคยใช้เลยนะนี่ครั้งแรกเลยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา เย้ เอ้ามันบินไงวะอ๋อกดตัว X X คือไฟ ถ้าเกิดปล่อยอะ ก็คือถ้าปล่อยก็คือทำอะไรไม่ได้ถูกไหม เออจริงด้วยก็มันก็ยิงเฉยๆ กดตัว X ก็คือตามลูกศร โอเคเข้าใจ เข้าใจนี่คือครั้งแรกของผม <laughs> โอเคลองกด skill ดู skill C คือคำรามเหรอ เดี๋ยวลองดูสิคำราม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับ quest ให้น้องเขาหน่อยแล้วกัน รับรับโอ้มันมันยากจังว่ะ มันรับยากจังอะ โอเค โอเค โอ้ยต้องกด X แม่งบังคับไม่ได้ กดตัว C คือคำราม อุ้ยแรงอะเนี่ย กดตัว X บินหนี แรงนะแรงแรงแรง skill V อ๋อเป็นพ่นไฟออกมาก็คือพ่นไฟข้างหน้าแต่เมาส์กูอยู่ข้างล่างแต่มึงพ่นไฟข้างหน้าเออดีจริง skill C เอ๊ะทำไมมันไม่ตายวะ หรือมันสูงไป อ่ะลอง skill V ใหม่ skill V โดนละ skill C คำราม skill V นี่มันระยะมันค่อนข้างไกลนะมันตีใกล้ๆไม่ได้ โอเครับ quest พี่จะลอง skill B หน่อยสิ skill B ข้อดีนะข้อดีของมันเลยอะคือแบบมันแรงนะเพราะว่ามันแรงมาก แต่ระยะมันค่อนข้างสั้นอะไอเดีย skill ไฟ ดูดิ skill ไฟมันไปไกลจังอะ skill B ลำแสงยิงปิ้ว อ๋อ skill B เล็งได้ครับ เดี๋ยวมันยิงเยอะจังอะ โอ้โคตรแรงแรงมาก ลอง skill V ใหม่ดิ เนี่ย skill V พุ่งไปข้างหน้า ระยะมันยากว่ะ skill C ก็สั้น มี skill B อ่ะ perfect เสร็จละ อ๋อมันตาม อ๋อมัน อ๋อมันตามลูกศรอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ๋อ ตามลูกศร แต่ผมไม่ชอบตรงที่แบบต้องกด X เพื่อบินเนี่ยแหละ ก็ดีนะมันแรงนะผลนี้ โอเค คำราม คำรามก็แรงนะโอ้ skill มันแรงว่ะ แต่ skill V ใช้ยากหน่อย ส่วน skill B ผมโคตรชอบเลงได้ อ้าว ไม่เป็นไรตายวะ skill คำรามมันแบบมันระยะต้องใกล้ๆอ่ะถึงจะใช้ได้อ่ะ แล้วก็ระบบการบินผมไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ก็แรงอ่ะ มันแรงนะครับนะ ก็ใครที่แบบคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผลนี้นะครับ ก็เม้นไปได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้มากับผม เย้